ไทยร้องไห้เลยเหรอลูกเป็นอะไรลูก
น้องโมเอานิ้วมาจิ้มตา
น้องโมขอโทษพี่ไทยจุ๊บ
ไม่ใช่เมื่อวาน พี่ไอ้เหี้ยเมื่อวานผมมาถึงตอน6 โมงเย็น
จุ๊บขอโทษ ขอโทษไทย จุ๊บก่อน
โกเลโก
อะกอดไทยกอดไทย
มันไอ้นี่ไว้เซิร์ฟมันบั๊กไว้
กอดไทย โอ้
อ่ะก่อนไม่ก่อนได้เฉย
ไทยอย่าโกรธน้องนะลูกน้องไม่ได้ตั้งใจนะลูกน้องแค่เล่นด้วย เขากอดกัน
ตาหลักคือ
แล้วเองไปนั่งตักพี่เขาเหรอเนี่ยเองตัวโตกว่าพี่เขาเนี่ยไอโม โมอ้วนไปปะเนี่ย ลดหุ่นน้อย ดูดูดู ลดหุ่นหน่อยค่ะ ทับพี่ไทยขี้แตก เจ็บเลยเหรอลูก โอ้ลูกกูเจ็บเลย โมทีหลังอย่าทำพี่ อ่ะ อุ้ย
ไม่ใครเขาเลี้ยงตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ไปกอดไทยก่อนไม่งั้นไทยไม่หายโกรธไปขอโทษไทย ไปกอดไทยก่อน
ไม่ตัวไส้อ่อนมันเลี้ยงตัวสัตว์เลี้ยงของอามิดมันมีอามิดด้วยไส้อ่อนน่ะ
โมทำไมชอบทำไทยอ่ะ ทำไมชอบหยิกคนอื่น ฮะชอบ
น้องก็หยิบมาหน้าคนอื่นเนี่ย
ใช่ ชอบหยิกเขาชอบทำเขา
ทำไมอ่ะ ออกไปแล้ว skill ปลาออกเหรอ ไม่ออกครับไม่ออกไม่ร้อง
โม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  ไม่ต้องทำพี่ไทยไปทำพ่อ ไปทำพ่อปะไปทำพ่อ ไหนทำยังไงนะทำหยิกเขา <laughs> ไทยหยิกพ่อได้คนเดียว เท่านั้น ห้ามหยิกคนอื่น เวลาอยากหยิกให้มาหยิกพ่อคนเดียว <laughs>
เจ๊
ไอ้มนเป็นเด็กโรคจิตนะมัน
ทำมาแล้ว
หยิกพ่อ เวลาหมั่นเคี้ยวอยากหยิกหยิกพ่อคนเดียว
ของเสกอย่างโหดบอกให้
ห้ามหยิกคนอื่น โอเคไหม ดูมัน ดูมันมันหยิกเขา
อะไรอะไรนิก
<laughs> ไอ้หมา
อะไรวะนิกว่าไงนะ
หยิกคืนดีกว่าวะ
ไม่ได้เอาปั๊มไม่มีอะไรเลย
หยิกคืน